ສະບາຍດີ LT Vision ไทย ลาว เจรจาตกลงเพิ่มรถหัวลาก เปิดด่าน 24 ชั่วโมง ส่งออกผลไม้ไปจีน ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้ประชุมหารือกับท่านดร.คำแพง ไซสมบูรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าสปป.ลาว เพื่อแก้ไขปัญหาการส่งออกผลไม้ไทยไปยังจีน โดยได้มีอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ รองอธิบดีส่งเสริมการค้า และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ โดยภายหลังการประชุมหารือกันมากกว่า 1 ชั่วโมง นายจุรินทร์ได้แถลงผลการประชุมครับ ว่าในปี 2564 สปป.ลาวเป็นคู่ค้าอันดับ 7 ของไทยในอาเซียน ตัวเลขการค้าระหว่างไทยกับสปป.ลาว มีมูลค่ากว่า 229,572 ล้านบาท และได้ตั้งเป้าหมายมูลค่าการค้าร่วมกันในปี 2568 จำนวน 11,000 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยปัจจุบันครับ การค้าที่เพิ่มขึ้นเกิดจากการค้าชายแดนระหว่างลาวแล้วก็ไทย ที่เปิดการค้าระหว่างกัน ปัจจุบันเปิดการค้าไปแล้ว 12 ด่าน และกำลังดำเนินการเพื่อเปิดด่านเพิ่ม โดยได้กล่าวต่อครับว่าการประชุมในวันนี้มีการหารือกันถึงเรื่องการค้าระหว่างกัน โดยได้หยิบยกประเด็นสำคัญขึ้นมาหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าสปป.ลาว มี 4 ประเด็นครับ ก็คือประเด็นที่ 1 ขอให้ทางการลาวอำนวยความสะดวกพิจารณาการเปิดด่านเพิ่มขึ้นอีก 9 ด่าน จากที่เปิดอยู่แล้ว 12 ด่าน ประกอบด้วย ด่านบ้านปากแซง ด่านเชียงของ ด่านท่าเทียบเรือมุกดาหาร ด่านท่าเทียบเรือเทศบาลนครพนม ด่านบ้านจุมพล ด่านท่าเรือหนองคาย ด่านบ้านม่วง ด่านบ้านหม้อ ด่านอำเภอเชียงคาน ด่านบ้านแจมป่อง เพื่อให้เป็นเป้าหมายร่วมกันทางการค้าในปี 2568 ได้บรรลุ 3.63 แสนล้านบาท ตามที่ได้ตั้งเป้าไว้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการค้าของทั้งสองประเทศ ซึ่งประเด็นนี้ทางสปป.ลาวก็ได้รับไปพิจารณาครับ ประเด็นที่ 2 ภาคปฏิบัติเรื่องการส่งออกสินค้าไทยไปยังสปป.ลาว มีเอกสารสำคัญที่จำเป็นเรียกว่าฟอร์มดี ก็คือเป็นใบที่แจ้งแหล่งกำเนิดสินค้า ซึ่งที่ผ่านมาครับจำเป็นต้องใช้ระยะเวลา เพราะก่อนที่สินค้าจะข้ามแดนไปจะต้องได้รับใบฟอร์มดี โดยอนุมัติจากเวียงจันทน์ทำให้ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร ซึ่งตนก็ได้เคยหารือกับทางการของลาวมาแล้ว ก่อนหน้านี้ตลอด 1-2 ปีที่ผ่านมา ปรากฏว่าได้รับข่าวดีจากทางการลาวครับ ว่าได้อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ที่ประจำด่านทั้ง 5 สากล เริ่มโครงการนำร่อง ในการให้เจ้าหน้าที่ออกใบฟอร์มดีให้กับผู้นำเข้าลาว 11 บริษัทได้ก่อน โดยเริ่มตั้งแต่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วครับและจะขยายผลต่อไปเพิ่มเติมเมื่อทุกอย่างบรรลุผล ประเด็นที่ 3 ครับเรื่องปัญหาการส่งออกผลไม้ทางบกผ่านเชียงของของไทยโดยผ่านบ่อเต็นไปเข้าบ่อหาน ของจีนทางยูนานตอนใต้ ซึ่งขณะนี้มีปัญหาอุปสรรคก็คือการจราจรติดขัดยาวมากครับเนื่องจากขั้นตอนกระบวนการและความเข้มงวดของรัฐบาลจีนในเรื่องของนโยบายซีโร่โควิด รวมถึงอุปสรรคการจราจรฝั่งลาวเพราะฉะนั้นครับตนจึงได้เสนอให้กับรัฐมนตรีอุตสาหกรรมและการค้าลาวได้รับไปพิจารณา2ประเด็นก็คือ 1. ขอให้รถของไทยที่ผ่านด่านเชียงของข้ามไปลาวไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหัวรถลากของทางการลาวแต่ให้ข้ามชายแดนไปได้และเปลี่ยนหัวรถลากทีเดียวที่บ่อเต็นก่อนเข้าบ่อหานได้หรือไม่ ทั้งนี้ครับเนื่องจากในอดีตเราเคยปฏิบัติกันมาอย่างนั้นหรือถ้าไม่ได้ ก็ขอให้ทางการลาวได้ช่วยพิจารณาเพิ่มรถหัวลากให้ทันต่อการใช้บริการจากฝั่งไทยให้มากเพียงพอครับข้อ2ครับขอให้ทางการลาวได้เพิ่มเวลาการให้บริการที่ด่านบ่อเต็นอาจจะเพิ่มเป็น 24 ชั่วโมงได้หรือไม่ซึ่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมและการค้าของลาวได้ตอบรับในการนำประเด็นนี้ไปหารือในครม.ของลาวโดยเร็ว ประเด็นที่ 4 รถไฟลาวจีนที่หนองคาย เนื่องจากขณะนี้ครับอัตราค่าขนส่งยังไม่ชัดเจนจึงได้ขอให้ทางการลาวได้พิจารณาในเรื่องนี้เพื่อเอกชนในฝั่งไทยจะได้รับทราบและคิดคำนวณต้นทุนของค่าขนส่งซึ่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมและการค้าของลาวได้รับไปแล้วครับว่ารัฐบาลลาวได้เร่งพิจารณาเรื่องนี้อยู่ เพื่อที่จะได้อัตราค่าขนส่งที่ชัดเจนและตนก็ได้ขอให้ทางการลาวอำนวยความสะดวกเมื่อถึงเวลาที่สินค้าไทยจะต้องข้ามจากหนองคายไปใช้บริการรถไฟลาวจีนต่อไป ซึ่งก็ได้ตอบรับครับส่วนประเด็นที่รัฐมนตรีอุตสาหกรรมของสปป.ลาวได้หยิบยก3ประเด็นเข้ามาพูดคุยกับทางการไทยก็คือประเด็นที่ 1 ทางการลาวขอให้ขยายเวลาอนุญาตนำเข้าข้าวโพดจากลาวเข้าไทยเนื่องจากปัจจุบันได้อนุญาตให้นำเข้าข้าวโพดเฉพาะช่วง 1 กุมภาพันธ์ถึง 31 สิงหาคมเป็นเวลา 7 เดือนไปมากกว่าปัจจุบันโดยทางการลาวอยากจะส่งออกมายังไทยในบางช่วงซึ่งประเทศไทยก็มีความต้องการข้าวโพดเพื่อการเลี้ยงสัตว์เนื่องจากผลผลิตข้าวโพดของลาวยังมีตกค้างอยู่บางส่วนซึ่งตนก็รับประเด็นนี้ไว้เพื่อพิจารณาต่อไปและรัฐมนตรีอุตสาหกรรมและการค้าของลาวก็ได้ขอให้กระทรวงอุตสาหกรรมการค้าของลาวประสานงานกับทูตพาณิชย์ไทยในลาวสำรวจผลผลิตที่ตกค้างอยู่ในลาวเพื่อรายงานให้ทราบต่อไป ประเด็นที่2ครับมันสำปะหลังทางการลาวประสงค์จะส่งออกเข้ามายังไทยเพิ่มเติมหรือว่าส่งออกมายังไทยด้วยความสะดวกขึ้นตนก็ได้แจ้งให้รัฐมนตรีอุตสาหกรรมและการค้าของลาวทราบว่าขณะนี้การนำเข้ามันสำปะหลังจากลาวมายังไทยสามารถดำเนินการได้ 24 จังหวัด 25 จุดช่องทางการค้าซึ่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมการค้าลาวก็รับทราบแล้วประเด็นที่ 3 ทางการลาว จะขอนำน้ำมันปาล์มจากมาเลเซียผ่านแดนไทยไปยังลาวโดยจะนำผ่านไปปีละไม่เกิน 5,000 ตัน คือไม่ได้นำเข้าไทยแต่เป็นการนำผ่านไทยไปยังลาวจากมาเลเซียเท่านั้นซึ่งคณะกรรมการกนป.ได้อนุญาตไปแล้วขณะนี้รอขั้นตอนกระบวนการปรับระเบียบทั้งหมดซึ่งคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายนซึ่งตนก็ได้เรียกร้องรัฐมนตรีอุตสาหกรรมและการค้าของลาวทราบแล้วในการนำผ่านนั้นทางการไทยจะมีคณะกรรมการต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งฝ่ายความมั่นคงที่จะติดตามการนำผ่านเพื่อให้มั่นใจว่าน้ำมันปาล์มจากมาเลเซียผ่านไทยไปยังสปป.ลาวมีความเรียบร้อยและครบถ้วนตามที่แจ้ง นอกจากนี้ครับในเรื่องด่านทั้ง9ด่านรองนายกท่านจุรินทร์ยังได้ยืนยันครับว่าไทยมีความพร้อมทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของฝั่งสปป.ลาวซึ่งมีเงื่อนไขของเรื่องโควิดอยู่ด้วยซึ่งรัฐมนตรีอุตสาหกรรมและการค้าของลาว ก็มีความกังวลเรื่องโควิดเท่านั้น และเมื่อมีการคลี่คลายลงก็จะมีโอกาสในการเปิดเพิ่มเติมขึ้นมากเช่นด่านปากแซงนาตาลที่อุบล ซึ่งตนได้ลงพื้นที่ไปด้วยตนเองซึ่งขณะนี้กำลังทำทางลาดไปที่ถนนไปจรดแม่น้ำเพื่อเชื่อมแดนไปยังสปป.ลาวไปยังด่านสารวันซึ่งอยู่ในการพิจารณาของเจ้าแขวงที่ผู้ว่าราชการจังหวัดรับทราบเป็นนโยบายตามข้อคำสั่งของตนแล้วเนื่องจากเป็นประโยชน์ในการทำการค้าของชายแดนของเรามาก แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี